วันอาทิตย์ร้านหยุดนะครับนะฮะขอบคุณทุกการติดตามครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี กับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงสี่คูณสี่ยามเย็นลูกค้ามารับเอง แล้วก็จะมีชุดแปดคูณแปด พันแปดคูณแปดมุกดาหารครับชุดนี้ ชุดแปดคูณแปดมุกดาหารนั่นเป็นวันจันทร์นะวันจันทร์วันจันทร์ แต่เซตนี้ลูกค้าเพิ่งมัดจำช่วงบ่ายสามแล้วก็ว่าให้ส่งวันจันทร์เพราะว่าเพราะว่าจะอยู่บ้านวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะหยุดงานวันจันทร์เลยได้ส่งวันจันทร์นะครับสำหรับชุด หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน บาทแปดคูณแปดนะครับนี่ครับเซตนี้ครับแปดคูณแปด นี่ครับนี่ นี่ครับแปดคูณแปดเป็นเป็นเทอร์โบนะแปดคูณแปดเซตนี้เดี๋ยวเอามาใส่อีกสองใบตรงนี้อีกสองใบนะครับนะแปดคูณแปด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเซตนี้นะครับนี่ลูกค้าที่จะ มารับนะครับ นี่ครับเราก็เตรียมส่งเออเซตนี้ส่งให้ส่งส่งให้เซตนี้ครับเซตนี้ไปสุราษฎร์ธานีครับเซตนี้ก็ส่งที่มุกดาหารกับทีเด็ด เมืองอุบลกับอ่ามินิทีดีนะครับจะส่งวันจันทร์นะครับ ชุดแปดคูณแปดก็จะมี เอ็ม ที สี่พันแปด สี่ Channel นะครับหนึ่งตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ หนึ่งตัว สี่ Channel ครับขับที่สี่โอห์ม Channel ละสองใบ ก็มี Equalizer มี cross ไมลอยรุ่นตองเก้ามีเสาหน้านะครับนี่เหลือเอาเสาหน้ามาใส่เป็นรุ่นเสาหน้า แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์รุ่น พี เอส ซี แปดหนึ่งศูนย์ ยู เอส บี ครับตัวนี้เสียบชาร์จได้มีโวลต์ครับมีโวลต์แล้วก็มี rack ขนาด สิบสอง ยู ครับ rack ขนาด สิบสอง ยู แล้วก็มิกเซอร์ สิบหก Channel นะครับ นี่ครับมิกเซอร์ สิบหก Channel สาม parametric นะครับ แล้วก็ตู้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วทั้งหมด แปด ใบครับ แม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดดอกรุ่น สิบแปด Pro ทูแม่เหล็ก สอง ก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วโค้งหล่อสวยๆแบบนี้ครับนี่เป็นดอกตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ แล้วก็กลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วลำโพงเป็นรุ่น หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ สี่ร้อย วัตต์แหลม unit คอม สี่สี่ network ในตัวทั้งหมด แปด ใบนะครับ นี่เป็นตู้กลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว เนี่ย ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับนี่ ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน นะครับหูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งนะครับเพจหลบฝน นะครับ ทั้งหมดครบเซตนะครับนี่แปดใบ เบสแปดใบระบบสาย สิบห้า เมตร ทั้งหมด แปด เส้นนะครับ สายพ่วงก็ ทั้งหมด แปด เส้นนะครับ ครบเซตสำหรับชุดแปดคูณแปดเซตนี้ นะครับนะ อ้าวทวนอีกหนึ่งรอบนะครับแปดคูณแปด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีนี่นะครับ เอ็ม ที สี่พันแปด หนึ่งแท่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่นะครับ channel ละ พันสองร้อย แล้วก็มี เอ็ม ที สี่พันสี่ หนึ่งแท่นครับเสียงกลาง channel ละสองใบที่สี่โอห์มแล้วก็มีคอลไลเซอร์นะครับ แล้วก็มี cross แล้วก็มีไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้นะครับ รุ่นตอง เก้า ดี ครับนี่ ตอง เก้า ดี จูนขึ้นได้ครับตัวนี้ จูนขึ้นได้เป็นรุ่นเสาหน้า แล้วก็มี ยู เอส บี มีโวลต์นะครับ แล้วก็มี นะครับ rack ขนาด สิบสอง ยู สามฝานะครับนี่สามฝาแบบนี้ครับมีฝาหน้า ฝาหลังแล้วก็ฝาบนแบบนี้ปิดมิดชิดแล้วข้างบนนี้ครับนี่นะครับแล้วตู้ sub bass ทั้งหมดแปดใบดอกสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วเทอร์โบสิบแปดนิ้ว บี วี สิบแปด นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับวันนี้อัปเดตโปรโมชั่นที่อุบลราชธานีลูกค้ามารับสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้นะแล้วก็นี่นะครับ นี่ตัวนี้เป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วทั้งหมดสี่ใบนะครับ มีที่วางแขวนแถมให้หนึ่งชุดนะครับแขวนแปดใบ sub bass แปดใบนะครับนี่แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชุดตู้ครับนี่ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนลูกยางกันกลิ้งหูจับเหล็กนะครับ นี่ แล้วก็ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานครบเซตทั้งหมดเลยนะครับนี่เอาขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงบรรยากาศวันนี้อัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกันทุกวันนะครับตลอดเดือนพฤษภาคมแปดคูณแปดฝากด้วยกันแล้วกันนะครับทั้งระบบมิกเซอร์สิบหก Channel นะครับนี่นะครับสาม parametric นะครับแล้วก็นี่ คอมเพรสเซอร์แปด Channel แล้วก็มี low cut ถึงแปดสิบเฮิรตซ์ลดไปถึงยี่สิบหก ดี บี แล้วก็มีทั้งหมดสี่กรุ๊ปนะครับนี่เอฟเฟกต์ในตัว นะครับนี่ครบเซตพร้อมใช้งานแปดคูณแปด หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน บาททั้งระบบครบเซตนะครับอัดแน่นๆนะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด แปดคูณแปดลูกค้าเลือกสูตรได้ชอบเทอร์โบสิบแปดนิ้วหรือว่าชอบ บี วี สิบแปด นิ้วก็เลือกได้ตามที่ต้องการ บี วี สิบแปด นิ้วลึกแปดสิบสูงแปดสิบเซนติเมตรนะครับเทอร์โบนี้บอกเลยว่าเด็ดๆทุกรายการขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ครับ ที ดี หนึ่งสวยๆนี่ครับหูจับเหล็กลูกยางกิ้งไม่อัดยี่สิบมิลกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นบอกเลยว่าคุณภาพเนื้อไม้นี่บอกเลยว่าเด็ดๆแน่นอนพร้อมกับสีโจตันสวยๆนี่นะครับนี่ครับบรรยากาศวันนี้ก็อัปเดตให้ได้ชมกันโปรดีที่เด็ดกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ เป้าที่ตั้งไว้แล้วสำหรับช่อง YouTube นะครับที่อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับกับช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอสตูดิโอนะครับเอาขอบคุณทุกการติดตามนะวันนี้นะครับ นะแปดคูณแปด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทอัปเดตทุกความเคลื่อนไหว อัปเดตทุกโปรโมชั่นวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็สั่งจองสินค้าที่ร้านนะครับนับติดตามได้จากทุกช่องทางของทางร้านที่แฟนเพจกับเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่แล้วก็ไปติดตามที่ YouTube เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ